เราจะให้เพื่อน 3 คนมาแข่งขันกัน Get Ready with me แปลงโฉมเป็น brinkkty
วาดไปที่อุ้ยเชี่ยเยอะไป
ฉันคือคนที่ตัดคลิปแต่งหน้าของชีบริงแทบจะทุกคลิปสองคนนั้นอะไม่ได้หรอก
ที่หนีบมันเป็นอย่างนี้
ทรงยัง bad sad like a boy
ก็คือแบบใช้ cushion น้อยมาก เพราะว่ามันใกล้หมด
อันนี้มันไม่ใช่อายไลเนอร์
อ้าว ผิดพลาดทางเทคนิค
ฉันจะมาโค่นแชมป์ของฉันคืนวันเนี้ย
Don't make me dance to a tune that you're humming. No, my body don't move like that. Don't make me pretend.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมา brinkkty and Friends กัน แต่ว่ารอบนี้เราจะเพิ่มความ challenge ให้กับเพื่อนๆ เพราะว่าคลิปนี้ไม่หาให้ตบอีเลแกน ให้ถีบอิสรัน ให้เตะอู เพราะว่าคลิปนี้นะคะ เราจะให้เพื่อนทั้งหมด 3 คนมาแข่งขันกัน Get Ready with me แปลงโฉมเป็น brinkkty ตามโจทย์ที่เรากำหนดให้ก็คือลุคนี้ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆทั้ง 3 คนที่จะเข้าแข่งขันในครั้งนี้ก็จะมีอู เลแกน สลัน ซึ่งบิงคัดมาให้แล้วว่า 3 คนนี้คือตัวท็อปในเรื่องของการเปลี่ยนลุค เราบอกกำหนดโจทย์เพื่อนไปว่าทำยังไงก็ได้ แต่ว่าต้องแต่งลุคนี้มาให้บิงดู และบิงจะเป็นคนตัดสินใจว่าคนไหนใน 3 คนนี้แต่งออกมาแล้วเหมือนเรามากที่สุด ซึ่งของรางวัลเนี่ยอุบไว้ก่อน แต่บอกเลยว่าเป็นของชิ้นใหญ่ อันเนี้ยมันเป็นการแข่งขันครั้งแรกในการก๊อปปี้เป็นบิง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรอดูว่าแต่ละคนเขาจะมีวิธีการแต่งหน้าอะไรยังไงบ้าง ก่อนจะให้ทุกคนไป get ready นะคะ วันนี้บิงมี item หนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆทั้ง 3 คนเนี่ยเอาไปใช้กันก่อนการแต่งหน้า Get Ready with me ซึ่ง Get Ready ทั้งทีเราก็ต้องเตรียมตั้งแต่การล้างหน้าดูแลผิว เพราะจริงๆขั้นตอนการล้างหน้าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เพราะว่าอะไรรู้ไหมการล้างหน้าเนี่ยพอล้างหน้าสะอาดรูขุมขนเปิดก็จะรับอาหารผิวได้ตั้งแต่ขั้นตอนนี้ ซึ่งวันนี้นะคะบิงก็เลยมี item ตัวช่วยในการล้างหน้าที่ช่วงนี้บิงใช้อยู่จะให้เพื่อนๆแต่ละคนเอาไปใช้ในการ Get Ready ด้วย ก็คือตะแดน3ตัวนี้นะคะ Pond's Brightening Jelly Vitamin Cleanser นะคะเป็นเจลล้างหน้าแบบเด้งดึงซึ่งเอาจริงๆช่วงนี้บิงใช้อยู่แล้วจะบอกว่ามันเด้งดึงจริงๆคือตัวเนื้ออะไรเงี้ยมันเป็นใสๆที่พอใช้แล้วมัน feeling แบบเยลลี่อ่ะทุกคนเรารู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนที่ร้อนมากๆแบบเดือดปุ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 ดพอใช้อันนี้เรารู้สึกว่ามันทำให้ผิวเราดูผ่อนคลายด้วยความเป็นเนื้อเจลลี่มันก็จะแบบรู้สึกเย็นๆตัวนี้นะคะเป็นเจลลี่ล้างหน้าที่มีวิตามินอาหารผิวในตัวทำให้หน้าใสฉ่ำเด้งตั้งแต่ขั้นตอนแรกคนที่ใช้ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นก็คือน้องๆ4EVE เขาใช้กันทุกคนก็เลยอยากจะส่งต่อให้เพื่อนๆได้ลองผิวจะได้ดูแบบเด็กเหมือนน้อง4EVE สำหรับบิงนะคะปกติเวลาล้างหน้าช่วงนี้ที่บิงใช้เนี่ยบิงจะใช้เป็นสูตรนี้เป็นตัวเจลลี่สีส้มนะคะจะมีส่วนผสมจากส้มแล้วก็วิตามินซีช่วยให้ผิวกระจ่างใสห่างไกลความหมองคล้ำจุดด่างดำจางลงจะเห็นว่าตัวเนื้อเนี่ยมีความเด้งแบบเนื้อเจลลี่
ล้างดึงดึงใสเด้งเด้ง ล้างดึงดึงเติมวิตามิน ฉ่ำเด้งไบรท์
ตัวนี้เนี่ยล้างออกง่ายมากๆนะคะสะอาดใสหน้าไม่เอียดแล้วหลังล้างหน้าเนี่ยคือหน้าจะใส ฉ่ำเด้ง และตัวนี้อ่อนโยนมากไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนแล้วก็ผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้วย นอกจากนี้จะมีอีก 2 สูตรที่บิงจะส่งต่อให้เพื่อนๆใช้นะคะ ก็คือสูตรสีเขียวแล้วก็สูตรสีแดงสำหรับสูตรสีแดงนะคะพอนเจลลี่แตงโมจะช่วยให้ผิวเนียนใสฉ่ำ glow ตัวนี้เนี่ยบิงจะให้เลแกนใช้ แล้วก็ตัวพอนเจลลี่อะโลเวล่าช่วยให้ผิวใสเปล่งปลั่งนุ่มชุ่มชื้น ตัวนี้จะให้สลันใช้ ส่วนสูตรสีส้มอันนี้นะคะ คนที่จะได้ใช้ก็คือน้องอู่ค่ะ ใครอยากได้นะคะ ก็สามารถไปลองเลือกสูตรที่เหมาะกับผิวหน้าตัวเองได้ เพราะจริงๆเขามี 3 สูตรที่ตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่างกัน เดี๋ยวตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวส่งต่อให้เพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผลสุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะในแคมเปญนี้ค่ะ
สลันจะเริ่มล้างหน้านะคะ โดยใช้ Pond's Brightening Jelly Cleanser สูตรอะโลเวล่าค่ะ
ล้างดึงดึงใสเด้งเด้ง
เนื้อเหมือนเจลลี่จริงๆ
เติมวิตามิน ฉ่ำเด้งไบรท์พอล้างออกไปหน้าไม่เอียะล้างดึงดึงใสเด้งเด้ง
ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกหน้าสดชื่น สะอาด แล้วก็รู้สึกว่าไม่แห้งไม่ตึงจริงๆนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ลงสกินแคร์เสร็จแล้วนะคะ คือลงแค่บางๆพอ ไม่ต้องลงหนามาก เดี๋ยวสลันจะเริ่มแต่งหน้าเป็นบิงแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกก็ทาลิปทิ้งไว้ก่อน ปากของบิง matte และก็ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจะทาลิปที่ให้ปากมันดูจืดๆ แต่ว่าก็แบบไม่ได้มันเกินไป Dior Maximizer สลันจะทา cushion บางๆนะคะ ก็คือแบบใช้ cushion น้อยมาก เพราะว่ามันใกล้หมด คิ้วของบิงก็ค่อนข้างตรงงั้นก็วาดตรงๆ สังเกตว่าตาสีน่าจะออกแนวส้มๆนะคะ แล้วก็ตาเนี่ยในรูปอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่เรารู้ว่าบิงเป็นคนชอบใช้ glitter เพราะฉะนั้นเราก็จะ glitter ฟาดไปที่หัวตาก่อน ฟาดไปที่ อุ้ยเชี่ยเยอะไป เปลือกตาแบบหนังปลาทูนะคะ โอเค ตาบิงเนี่ยวิเคราะห์แล้วเป็นรูปทรงแมวเชิดๆ ตาบิงเนี่ยยังไงก็ต้องมัสคาร่าแบบเจล ต่อไปเป็นงานแก้มนะคะ สีเขาจะออกแนวส้มๆ ตรงกลางก็จะมีความแดงๆนิดนึง คือในกล้องเนี่ยอาจจะคิดว่ามันไม่ค่อยเหมือนมาก แต่ของจริงคือมันเหมือนมากนะคะ เอ๊ะแต่หน้าเขามีความวาว งั้นเราไม่ต้องลงแป้งค่ะ แต่ว่าเราจะลงเป็น blush on เราไม่มีไฮไลท์ที่จะเพิ่มความวาวให้หน้าได้ เราเลยคิดว่าช่วงนี้อากาศร้อน เดี๋ยวถ้าเราไปตากแดดเนี่ย หน้ามันก็คงจะวาวเอง ลืมบิงมีขนตา แต่เราไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องวาดขนตาขึ้นมาก่อน ถ้าใครที่ต้องการวาดขนตาด้วยอายไลเนอร์หรืออยากให้มันง่ายนะคะ แปะไปเองก็ง่ายดีอะ อู้ลืมกรีดอายไลเนอร์ข้างล่าง แต่ในเมื่อเราไม่มีก็วาดเอาเลยละกัน ต่อไปเราจะใช้ตัว bronzer นะคะ แสงมันจะออกบริเวณนี้ งั้นเราจะทา bronzer บริเวณนี้แล้วกัน ต่อไปเป็นงานเสื้อไปดูกันเลยค่ะ ทาดาในส่วนของการทำเสื้อนะคะ ชุดของบิงจะเป็นชุดสีดำ เราก็จะเริ่มประดิษฐ์เลย ก่อนอื่นเลยคือ เราจะเอาริบบิ้นมาแปะข้างบนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ท่อนบน นี่คือโบที่เราเตรียมมานะคะ พีคที่หนีบเดินเป็นอย่างนี้ โอเคโบอันแรกมาแล้ว ครบโบ4อัน เหมือนปัญหาต่อไปคือถุงมือ เป็นถุงมือที่ต้องมีโบเหมือนกันนะคะ อุ๊ย เหมือนรูปเลย ถุงมือโบมันจะติดอยู่บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเราหาวิธีติดโบ ทาดา โอเค ได้อยู่ นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปทำอีกข้างหนึ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการตัดโบให้มันสั้นๆนะคะ ให้มันเหมือนกับของต้นแบบ โอเค โดยรวมโอเคเลย สังเกตว่าเสื้อของบิงเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นขอบชมพู อุ๊ย ได้อยู่ เหมือนเลย อ่ะ เหลือผม ต่อไปนะคะ ในส่วนของผม ผมบิงเนี่ยเป็นผมที่ค่อนข้างยาวและตรงแสกกลาง ทาดา นี่คือผมที่เราจะมาต่อนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราขอตัวไปติดผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เสร็จแล้วนะคะ ทาดา โอเคได้อยู่ เดี๋ยวไปเจอบิงกันเลยค่ะ ปุ๊บ
ชนะก็วันนี้นะคะต้องแต่งหน้าแต่งตัว cover เป็น brinkkty ในลุคนี้ ก็ก่อนจะไปแต่งหน้าทำผมวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปล้างหน้ากันเลยด้วย Pond's Brightening Jelly Cleanser สูตรสีส้มนะคะ
ล้างดึงดึงใสเด้งเด้ง ล้างดึงดึงเติมวิตามิน ฉ่ำเด้งไบรท์พอล้างออก
ผิวหลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ ผิวเนียนใสแล้วก็นุ่มเด้งมากๆ ชอบอะไม่แห้งเอียด อันนี้คือยังไม่ได้ลงสกินแคร์อะไรเลย เพียงแค่เช็ดโทนเนอร์อย่างเดียว คือขอ FYI ไว้ตรงนี้เลยว่า ฉันคือคนที่ตัดคลิปแต่งหน้าของชีบริงแทบจะทุกคลิปมี 100 ตัดไปแล้ว 99.9 สองคนนั้นอะไม่ได้หรอก signature ของ brinkkty นะคือขนตาแล้วก็อายไลเนอร์มี2หางคือหางบนและหางล่างฉันจะมาโค่นแชมป์ของฉันคืนวันนี้ข้อได้เปรียบของฉันคือฉันมีไฝที่เดียวกับพี่บิงนะ ไฝจริงไปแต่งหน้ากันค่ะ คอนแทคเลนส์ที่ใส่วันนี้คือ Olens Mood Night Mood Brown น่าจะใกล้เคียงสุดใช่ปะ สีนี้สวยนะ นี่อูไปเตรียมผิวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ step แรกเราจะมาลง primer ก่อนนะคะ Bobbi Brown Intensive Skin Serum ต่อมารองพื้นจะใช้เป็น Bobbi Brown นะคะ สิ่งที่ยากที่สุดในวันนี้น่าจะเป็นอายไลเนอร์เพราะว่าเราเป็นคนมีปัญหาเรื่องการกรีดอายไลเนอร์หนักมาก เราจะทำให้ได้ ต่อมาคอนซีลเลอร์ใช้ Hourglass กูใช้สี Beach แต่พี่บิงใช้สีโอ๊ตจ้ะ ต่อไปคิ้วพี่บิงเป็นคนชอบคิ้วอ่อนแต่เราอะคิ้วเข้มเดี๋ยวเราจะปัดให้มันอ่อน จบซึ่งคิ้วอ่อนเลยเป็น brinkkty แล้วขั้นตอนต่อไปแต่งตา นี่คือตาสองข้างที่ได้ก็จะประมาณนี้อายไลเนอร์ที่เราจะใช้วันนี้มี2แบบเป็นแบบดินสอแล้วก็เป็นแบบ liquid ลงแบบดินสอก่อน อายไลเนอร์เสร็จแล้วต่อมาขอปัดแก้มก่อน ชาดาไปติดขนตามาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะลงแก้มไฮไลท์ปากจบ glow สีเนี่ยดูดิ สุด เหมือนยังไม่รู้แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปแต่งตัวทำผมแล้วก็ไปเจอกันบ้านพี่บิงค่ะ
พอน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  สวัสดีฮะ ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าแปรงฟันเนาะแปรงฟันกันไม่ต้องกรอนะฮะเดี๋ยวกรอให้ โอเค ต่อไปก็คือช่วงล้างหน้าบิงอะส่งอันนี้มาให้ Pond's Brightening Jelly Cleanser นะฮะเพราะเนี่ยจะแต่งเป็นลุคบิงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นหน้ามันก็ต้องใสๆหน่อย
ล้างดึงดึงใสเด้งเด้ง
สูตรที่เราได้เป็นสูตรสีแดงนะเป็นแตงโมกลิ่นมันก็มีความแตงโมว่ะ
ล้างดึงดึงเติม
เฮ้ย ไบรท์พอเสร็จแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าหน้ามันก็แบบไม่มีความมันก็รู้สึกมันไม่ค่อยแห้งด้วยมันดูฉ่ำๆอ่ะก็เดี๋ยวต่อไปนะฮะไปแต่งหน้าลุคบิงครับแต่วันนี้จะเป็นลุคบิงแบบที่มันให้โจทย์มาเนาะคือมันยากอ่ะแต่ก็คือไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อน ฮะแต่งหน้า ก็บิงให้แต่งลุคนี้นะฮะเราจะแต่งในเวอร์ชันบิงที่ยังแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นนะแบบแต่งหน้ายังไม่เซียนเราเริ่มต้นด้วยที่คิ้วจากที่เราถ่ายคลิปแนว beauty มาบ่อยนะฮะเรื่องนี้เราไม่พลาดแน่นอน คิ้วนี่มันเหมือนจะง่ายนะแต่รู้สึกว่ามันก็ยากอยู่ดีศิลปะเราเกรดสี ดูมีคิ้วละ คิดว่ามันน่าใช้อายไลเนอร์แบบปากกาแต่คือเราใช้ที่เขียนคิ้วเลยเพราะว่าช่วงแรกบิงอ่ะมันก็ใช้อะไรประมาณนี้แหละใช้ไม่เป็นหรอก
อันนี้มันไม่ใช่อายไลเนอร์
อายไลเนอร์เธอไม่มีเลยเหรอ
มี
อ้าวผิดพลาดทางเทคนิคขออนุญาตใช้ผู้ช่วยนะ ทรงยัง bad sad แล้วก็ boy เป็นลุคแบบปิ๊งแต่งหน้าแล้วก็ทะเลาะกับผัวร้องไห้ มันก็จะออกมาประมาณนี้ ตัวแม่แล้วนะเริ่มตัวแม่ละแก้มคือเราอะรู้สึกว่าลิปหนึ่งแท่งอะมันสามารถทำอะไรได้เยอะแก้มมันจะออกชมพูส้มๆลุยเราไม่ลงอะไรเลยนะรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย ที่มาของตัวลิงก็คือหน้ากูเนี่ยแหละครับต่อไปเติมปาก อีบิงมันชอบทาปากแบบเบิร์นๆใช่ไหมมันจะเกยขอบขึ้นนิดนึง เคก็ประมาณนี้นะดู หางตาดูว่าหางชฎาตอนนี้ต่อไปแต่งตัวคือชุดของบิงอะคิดว่ามันน่าจะเป็นเดทหรือว่าเข้าเซตสักอย่างแต่คิดว่าน่าจะเป็นเดทนะคือมันยากอะคือเดทมันไม่มีอะเราก็เลยเอาเป็นเกาะอกแต่มันจะมีโบตรงกลางใช่ปะเราต้อง DIY ต่อไปสีผมนี่แหละแต่คือเราอะจะเอาเป็นยุคที่บิงอะทำสีผมวิกก็คือเป็นส่วนสำคัญนะฮะ ยุคมืดของไอ้บิงจริงๆว่ะเนี่ยขอตั้งชื่อลุคนี้ว่ายุคมืดของ brinkkty โอ้โหบิงก็ไม่ได้เลเซอร์รักแร้ด้วย ไงเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวโบตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวน่าจะ DIY ทีหลังประมาณนี้อันนี้เป็นยุคบิงยุคมืดยุคประหยัดภาพปกโปรไฟล์
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะถ้าเซ็ตผมแบบบิงก็จะประมาณนี้เหมือนเจอบิง3ตัวที่น่ากลัว
ฝาแฝด3คน ทำอะไรกันนะ
โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ จะเป็นวันที่เราจะได้มาเห็นลุคของเพื่อนๆทั้ง 3 คนตัวท็อปตัวเต็ง1ตัวยืน1 3คนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะแต่งออกมาได้ตรงตามโจทย์อันนี้มากแค่ไหนคือจริงๆภาพเซตเนี้ยเป็นเซตตอนที่ถ่ายวันเกิดเราก็เป็นลุคที่แบบคิดว่าแซ่บที่สุดในชีวิต เราก็อยากรู้ว่าถ้าเพื่อนลองแต่งเป็นเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาดูว่าที่เพื่อนๆเขา DIY กันออกมาคืออันเนี้ยตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่าแต่ละคนนะน่าจะทำการบ้านในเวลาอันสั้นแล้วเราก็มีของขวัญให้ซึ่งตอนเนี้ยทุกคนยังไม่รู้ว่าของขวัญคืออะไรแต่เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนแต่ ของขวัญสำหรับผู้ชนะในแคมเปญนี้ก็คือกระเช้าพรนะคะ Brightening Jelly Cleanser ที่แบบครบทุกสูตรที่เราจัดมาให้แบบกระเช้าสวยๆแบบนี้เลย แต่ตอนนี้คือตื่นเต้นไม่ไหวเพราะเมื่อกี้แก้มแอบกระซิบมาว่ามันไม่เบา เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าผู้ชนะของเราจะเป็นใครในแคมเปญนี้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบิงแล้วนะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
วันนี้รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีที่ได้แต่งเป็นบิงสักครั้งในชีวิต มันเป็นลุคที่เราไม่เคยเป็นแล้วก็อยากจะเป็นมาโดยตลอด
หวังอะไรกับเงินรางวัลหรือเปล่า
ไม่ค่ะ มาด้วยใจ เป็นคนชอบแต่งหน้าแต่งตัวอยู่แล้ว พอวันนี้ได้มาเข้าคลิปนี้ก็รู้สึกดีมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาค่ะ แพ้ชนะไม่ได้สำคัญ
มีอะไรจะบอกคู่ต่อสู้หรือเปล่าคะ
สู้ไปด้วยกันนะ เงินรางวัลต้องเป็นของเรา
จุดเด่นของคุณคืออะไร
น่าจะเป็น makeup ค่ะ ที่คิดว่าเหมือนบิงเป๊ะๆเลยทั้งขนตาบนขนตาล่าง แล้วก็ผมอะไรเงี้ย ประมาณนั้น
รู้สึกไงคะวันนี้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ให้กูมาทำอะไรเหรอ จริงๆอ่ะคนอาจจะคาดหวังว่าเราจะแต่งตัวเหมือนบิงใช่ป่ะ แต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือบิงก่อนศัลยกรรมทั้งหมดเว้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบผมตาเนี่ย
แล้วจุดเด่นของคุณคืออะไรคะวันนี้
เป็นการรวมยุคมืดของบิงทั้งหมดที่เคยมีมาออกมาเป็นอย่างนี้เลย
มีอะไรจะบอกคู่ต่อสู้ไหมวันนี้
จริงๆ เรามองว่าทุกคนวันนี้ไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้นะ มองว่าแบบน่าจะไปขึ้นงานด้วยกันได้ รู้สึกว่าทุกคนก็แบบทำมาในแบบบิงของตัวเอง เฮ้ยมึงจำบิงไม่ได้เหรอฮะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะ
หมาเห่าเหมือนกัน รู้สึกไงวันนี้
รู้สึกว่าเหมือน
ไม่เห็นอะไร
เหมือนกระเทย รู้สึกว่ามั่นใจทั้งอายไลเนอร์ จมูก ตา แก้มปาก แม้แต่ไฝก็อยู่ที่เดียวกัน
จุดเด่น
ทุกจุดเลยตอนเนี้ย เด่นไปหมดเลย ไม่รู้จะเลือกตรงไหนดี
มีอะไรจะบอกคู่ต่อสู้ไหมวันนี้
สู้ไปด้วยกันน่ะ ถูกต้องละ
Don't make me dance to the tune that you're humming. No, my body don't move like that. Don't make me pretend I don't see your shortcomings. You'll be running when I raise the black flag. Get out your bomb and fly away.
ตื่นเต้นนะอันเนี้ยรู้สึกว่าน่าจะน่ากลัวอยู่นะ
ฮัลโหล สวัสดีเข้ากับจ้าบิงแล้วนะคะ คือวันนี้ลืมเอาโบมา ก็เลยแบบ
มึงลูกค้าให้ผ่านปะ
อันนี้คือถุงมือเก็บศพแล้วก็อันนี้แบบว่าเป็นที่กันแดดของพี่วินมอไซค์
ไปยืมมาอีกแล้วรอบที่แล้วมึงยืมคนสวนหน้าบ้านกู
ใช่ ใช่ ส่วนไอ้กระโปรงเนี่ยหายากสุด ก็เลยทำเป็นเสื้อแล้วก็แหวกหลังเอา แล้วก็ดูแค่ข้างหน้า
ง่ายๆคือหมาเห่าอ่ะ
อันนี้คือเรารวมยุคมืดของบิงมาไว้ที่ตัวเราแล้ว คนอื่นจะสวยเราไม่เป็นไร คือทุกคนไม่ใช่คู่แข่ง
มีคนที่สวยปะกูถามจริงๆมีคนที่สวยปะ
มี คนสวย
คนต่อไป
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะ review วันนี้เราจะมา review พรค่ะ
ทำยังไงอะแฟนซีฟ้องแล้วก็ลิขสิทธิ์ด่วน ถุงมือของจริง
แป๊บนึงนะมีของจริงอยู่นี่แล้ว
มันคือถุงมือล้างจานเหรอ
ไม่รู้ทำสวนหรือล้างจานอะเดี๋ยวเก็บไปใช้ต่อได้
ไอเนี่ยแฟนซีของจริงของ DIY
เหมือนปะ
ขนตามันมายังไงนะ
ก็คือเราดูลุคของบิงเลยว่าบิงอะแต่งตายังไง
อันนี้คือท่าโพสด้วยเหรอ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะ
อีบิงเก็บพุงหน่อย
มันบอกว่ามึงแต่งหน้าอย่างนี้
อะไรต้องมีสองเส้น มีไฝที่เดียวกัน ฉีดปากเหมือนกัน หน้าเรียวเหมือนกัน
โอ้ยอะไรเหมือนนี้เลยสิ
ชุดเนี้ยได้มาจากไหนเหรอ
DIY H&M H&M โบ
โยมัน
อ่ะคือมานั่งตรงนี้เลยอย่างแรกขอเช็ค makeup ก่อน
แป๊บนึงมึงต้องเข้าใจก่อนว่ารูปที่มึงให้กูมา มันเห็น makeup ไม่ชัดอะมันมีผมบังอะ
เฮ้ยต้องแกะได้
นะ
แต่ถึงอย่างนั้นเราก็แกะได้
มันมีคนนึงงานโคบแบบหยาบๆผ่านไป5
ใช่
บาท 10 บาทแต่มีคนนึง detail แน่นเก็บทุกเม็ดหวังชนะแหละ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยแต่งหน้าแน่นตอนชนะ
แต่งหน้า
ก็สามารถใช้ยี่ห้อเดียวกันด้วยนะ
อุ้ยเก่ง
เพราะว่าเมื่อนั้นกูกลัวอยู่อะถ้ามองข้างหลังเนี่ยแล้วตัดบิงมาข้างๆอู่ในวันนั้นเนี่ย
เหมือนเลย
เฮียกระสลองสองปีเอาจริงอันนี้ฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะ
ใช่
คนที่บิงจะให้ชนะในวันนี้คือ
โอ้ยขนตาแทงตาแล้ว
คือต้องบอกก่อนว่าที่ให้ชนะเพราะว่าเขาเก็บมาทุก detail แบบละเอียดแม้กระทั่งถุงมือที่เรามองเหมือนเผินมันเหมือนถุงมืออันนี้มากนะโอเคหลับตาสำหรับของรางวัลในวันนี้นะคะผู้ชนะรับไปเลย
เขาขอสีส้มได้ไหมเขาใช้สีส้ม
ดีใจไม่ไหววันนี้แต่งหน้าไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าตอนประดิษฐ์พวกเนี้ยเรารู้สึกว่ามันยากมากเลยแต่ว่า
แต่รู้ใช่ไหมว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่ยากคือการล้างหน้า
ใช่ ล้างหน้าง่ายมากแล้วพอเรารู้สึกว่าเอ้ยของรางวัลวันนี้ได้มาเป็นเซตเลยอ่ะ
ใช่เราจัดให้เลยมีทุกสูตรเลยนะโดยเฉพาะสูตรนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ก็คือสูตรวิซีไบ
ไม่เชื่อหรอกเราชอบสูตรนี้สุด
ทุกคนชอบสูตรไหน
เราชอบสี
เราชอบสีเขียววันนี้เราใช้มาด้วยดีมากเลย
ส่วนใครอยากได้พรนะคะหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าร้านค้าออนไลน์ด้านล่างนี้เลยค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะมาทำสนุกสนุกขำๆขำไหม
ขำมาก
ขำ3 2 1โอเคอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ brinkkty 4 คน brinkkty 4 คน